สวัสดีครับ Moment Racings นะฮะ วันนี้เรามาไกลถึงโซนรังสิตปทุมธานีมกรุงเทพมธรรมศาสตร์ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ถ้าใครเป็นแฟน Honda หรือดู Quarter Mile ดู drag บ่อยน่าจะทราบอยู่แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่นี่ครับอู่ตะพูนลั่นทุ่งนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะฮะเราไม่ได้มาดู Jazz รถแข่งของเขา Jazz เทอร์โบเครื่อง K เครื่อง L หรือก็ช่างนะฮะวันนี้ครับจากที่เขาเคยเป็นหัวหัวของ Jazz ของ BO ของเมืองไทยอู่หนึ่งที่แบบพูดถึงก็ต้องนึกถึง Honda แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาดู Honda ครับ เราจะมาดูรถนิสสันแต่พูนไปเล่นนิสสันแล้วหรือยังไงไม่รู้อันนี้จากก่อนหน้านี้เขาเคยเอา NV ไปวาง L Turbo แต่ว่าจริงๆเขายังมีนิสสันอีกคันนึงเอาจริงเป็นของ rare ด้วยคันนี้ผมตั้งใจมาดูคันนี้เลย เห็นเขามีมาสักพักแล้วแหละคันนี้แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาสักทีหนึ่งวันนี้ก็ไปดูเลยบอกว่าคันนี้ rare ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นคันนี้คันเดียวจริงๆครับผม นี่ครับแล้วเราอยู่กับเจ้าของแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไงเป็นไงมาไงถึงมาโผล่คันนี้นะครับจริงๆคุณต้องเป็นอย่างทางนู้นไหมฮะแจ๊ส
อ๋อใช่ครับ
BO L Turbo หรืออย่างนั้นแล้วยังไงครับเลิกเล่น Honda แล้ว
ยังเล่นอยู่ครับ
หรือว่ารถวิ่งไม่ทันเขาหรือยังไงหยอกหยอกหยอก
<laughs> ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมครับ
อันนี้ยังทำอยู่คันนี้
ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมครับ
ยังอยู่มีงานเมื่อไหร่ก็จะออกไปวิ่ง
เติมมันไปได้เลยครับ
เติมน้ำมันไปได้เลย
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มันโผล่มาครับมันดูไม่ใช่ชื่อของคุณนะพูดถึงตะพูนก็ต้องถึง Honda ถูกป่ะ
Honda เนี่ย
Jazz BO อะไรอย่างนั้นคุณแจ้งเกิดมาจากตรงนั้นคันนี้เป็นมายังไงคันนี้คือ
แจ๊สพีโอใช่ครับ นิสสันเซนท่า
เซนทรา B13 ป่ะถ้าเป็นบ้านเรา
B13 ใช่พี่ B13
บ้านเราจะเป็น B13 แต่ว่าคันนี้มันไม่ได้ธรรมดาที่ผมเห็นจากภายนอกเนี่ยตอนที่เขาลงเนี่ยเป็นขับซ้ายแล้วแล้วก็เป็นคูเป้แล้วไม่ใช่สี่ประตูแล้วคือถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นแท็กซี่
เป็นขับซ้าย คูเป้ ใช่พี่มันคือแท็กซี่
ยุคนั้นจะเป็นแท็กซี่เยอะใช่ไหม
แท็กซี่พี่
ผมเห็นรุ่นเนี่ยภาพจำมันคือแท็กซี่เลย
ใช่ครับ
แต่หน้าตาอย่างนี้เลยแต่คันนี้ไม่ธรรมดาเหลานะครับมันได้มายังไงอะไรยังไงครับคันนี้อยู่ๆไปจับมา
กลางคืนว้าวุ่นพี่นอนไม่หลับก็เปิด
อ่า
Facebook ดูนี่แหละถ่ายไปถ่าย market ไปไปเจอรถอันเนี้ยคันนี้เลยก็เลยทักไปถามเขาว่าเอ้ย
ครับ
ขายจริงไหมรถมันคือรถจริงๆใช่ไหมหรือว่า
อือฮึ อือฮึ
คือตอนแรกอ่ะจะขอนัดดูก่อนไม่กล้าโอนไม่กล้าอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าดูไม่ได้นะเออถ้าคุณจะดูคุณต้องโอนเงินมาก่อน
อืม เข้าล็อกเลย
เข้าล็อกมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
<laughs> ก็เลยบอกเอ้ยงั้นผมขอดูหน้า18หน่อยขอดูนี่หน่อยแกก็กดถ่ายรูปอ่ะมันจะถ่ายเล่มอ่ะแต่แกถ่ายหน้าตัวเองมาให้เราดูเฮ้ยพี่ลุงจริงๆนี่มา
อืมอืม อืม แปลกๆเหมือนกับโทรศัพท์เขาลั่นเหมือนคนแก่เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยคล่อง
ใช่ก็เลยบอกเฮ้ยพี่ ใช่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 
จากจะถ่ายเล่มให้เราก็กลายเป็นกลับกล้องมาเฉย
ใช่ใช่เสร็จปุ๊บก็บอกว่าเอ้ยลุงอันนี้ลุงขายจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยถ้าผมมาจำเนี่ยไปดูรถได้เลยพรุ่งนี้เลยได้ใช่ไหม
อือฮึ
แกบอกว่าได้ลุงก็เลยส่งบัตรของเขามาให้ผมเลยนะสั่งเป็นหน้าบัตรของแก
อือฮึ อืม
แกบอกว่าแกทำงานอยู่ราช11อะไรเงี้ยเป็นทหาร
ก็ไม่ไกลจากตรงนี้
ไม่ไกลพี่ผมก็เลยโอนให้แกพอโอนเสร็จส่ง
มา
location มาผมก็เปิดดูเฮ้ยมันอยู่แถวแถวไอ้บางบัวทองเลยใกล้ๆกับอู่พี่อ้วนอ่ะ
อู่ลุงหนวด
ใช่ก็เลย ไปดูก็เจอแกจริงๆเจอคันนี้จริงๆเลยข้างๆอู่พี่อ้วนเลยก็เลยไปดูก็เลยเจอใช่ขอลุงซื้อมาจ่ายตังค์เอารถกลับบ้านเลย
ไปดู ตอนไปดูถูกใจอะไรในคันนี้ตอนที่มันเป็นรถบ้านเราอะสนใจที่จะเอามาทำหรือซื้อไหมไม่เลย
ไม่เคยแค่เฮ้ยมันแปลกดีเว้ยมันมีจริงไหมผมก็เลยไป search หาข้อมูลใน Google เสร็จก็เลยไป search ดูเฮ้ยมันมีจริงๆแต่มันมีที่อเมริกาก็เลยลองไปดูมันก็เป็นรถอย่างนี้จริงๆพี่เนี่ยดูจากเล่มจากอะไรคือรถสถานทูตอะแต่ตอนที่เรา search Google อะมันเจอคันนี้ตอนที่ยังไม่ได้ทำพี่ที่ดินแดง
คันนี้เลย
คันนี้เลยดินแดงเคยลงขายเอาไว้สมัยก่อน
อ้าวเหรอ
ใช่แล้วก็มันก็คือแบบมีคนไปถามซื้อแกก็ไม่ได้ขายจนผมไปเอามาเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ตอนไปถึงเห็นรถดูสภาพแล้วเป็นไงครับสภาพจอดทิ้งหรือว่าใช้อยู่
หูพี่ฝุ่นกัง แกจอดในโกดังเหมือนผมเนี่ยแต่เป็นโกดังปิดแล้วรถแกก็เยอะมากเลยคือฝุ่นมันกังแบบ
ไม่ได้ใช้เลยแหละ
ไม่ได้ใช้สีมันก็จะแบบว่าซีดๆแห้งๆอย่างเงี้ยพี่
อันนี้คือทำมาแล้วแต่ว่าเป็นสีเดิม
อาบน้ำมา รอบนึง สีเดิมพี่
สตาร์ทติดไหมตอนไปนั้นได้ลองไหมไม่ติด
ไม่ติด ก็คือไปเอาสไลด์ไปเลยกะ
พร้อมเลยพร้อมยก
สตาร์ทไม่ติดกลับมารู้สึกว่าเติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ทติด
นี่ก็เลยได้มาคันนี้ขออนุญาตดูภายนอกก่อนนะเอาจริงไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะมันเป็นเซนท่าบ้านเราอย่างนี้ปูเป้ตรงนี้มีอะไรที่มันต่างจากบ้านเราไหมตะพูนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกระจังหน้ามันก็เหมือนนะช่วงหน้าไฟเฟยเหมือนไหมพวกนี้
ไฟหน้า ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไฟหน้าเป็นแก้วเป็นหยดน้ำนี่
อ๋อนี่ไงเหมือนสามประตูเลย
ใช่
สามประตูที่มันจะเป็นตัวนอกก็จะเป็นแบบหมุดอย่างนี้สามหมุดอย่างนี้
ไฟเลี้ยวก็ NV ใช้ไม่ได้
แต่มันทรงคล้ายๆนะ
ใช่มันไม่เข้า
แต่ก็ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ก็มีไฟพวกไฟรอบๆนี้ผมอว
เนี่ยพวกเนี้ย
ดเยอะมันเป็นตอนแรกผมคิดว่าเป็นทับทิมพี่ไม่ใช่
เป็นไฟ
เนี่ยรอบคันเลยข้างหลังก็มี
อันนี้คือติดรถมาอยู่แล้ว
ใช่ครับติดรถมาพี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะบ้านเราก็ไม่มีใช่ป่ะไอไฟตัวนี้ถ้าเกิดเป็นตัวสี่ประตู
ผมว่าผมก็ไม่เคยเห็นนะพี่อันนี้มี
เราก็ไม่ได้ส่องเซนท่าได้ดีว่ามันมีแล้วว่าแต่โดยทรงโดยรวมอ่ะคล้ายๆแต่แค่เนี่ยตรงชัดๆก็เป็นตัวคูเป้ตรงนี้เนาะ ก็ยังไงครับพอได้มาแล้วก็เอามาทำอะไรก่อนตอนนั้น
ได้มาเอามาล้างเลยเติมน้ำมันเติมเช็คทุกอย่างแล้วก็ขับได้เลย
เป็นทรงนี้ยังตอนนั้น
มาเป็นล้อ17พี่ผมก็มาทำโช้คใส่ล้อเปลี่ยนดิสหลังแล้วก็มาวางคือโอ้น่าจะ
กี่ปีอะ
3-4 ปีแล้ว
ตอนนั้นที่เอามาไว้ก่อนหรือว่ามีโปรเจกต์
3-4 ปีแล้ว ตอนแรกจะวางเค
วางเค
ใช่แต่พวกบอกว่ามันข้ามนิสสันไปฮอนด้ามันไม่ตรงยุคเขา
มา
ก็เลยจอดทิ้งแล้วก็มาได้เครื่องนี่แหละได้เครื่อง SR ก็เลยมาวาง
ตอนแรกเป็นเครื่องอะไรมา
GA 16
NV พวกอะไรพวกนั้น
ใช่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 พี่เครื่อง GA
ตอนนั้นเป็น GA มันคาบูหรือว่าเป็นหัวฉี
หัวฉีดพี่หัวฉีด
ดเปลี่ยนก็เลยยกออก
ยกออก
ใส่ SR แล้วตอนนั้นเลยไม่ได้จะเอาไปซิ่งอยู่แล้วหรือว่าจะแบบไม่เป็นรถที่เขาฮิตกันช่วงนี้เป็นรถกาแฟรถโชว์อะไรอย่างนั้น
ใช่ จะไปกินกาแฟเขาแหละแต่พังก็เลยไม่ได้ไป
จะเป็นทานนั้น <laughs>
ขับไปแค่ฝั่งตรงข้ามไดชาร์จพัง
เอาเหรอ
ก็เลยสไลด์กลับบ้านจอดทิ้ง
ขออนุญาตดูทีเด็ดของมันตรงนี้นะฮะขอดูภายในนะฮะ
ไหนครับซ้าย
อันนี้คือสภาพนี้เลยติดรถมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นมือหมุนอยู่ด้วย
มีเป็นมือหมุนพี่ฝั่งนู้นเป็นกระจกไฟฟ้าพี่
เอ้าเหรอเป็นไฟฟ้าฝั่งเดียว
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาใช้ในบ้านเราแล้วคงจ่ายค่าทางด่วนสมัยก่อน
อ๋อ
มัน
เออใช่ใช่เหมือนเขาเปลี่ยนมาแค่ฝั่งนู้นใช่ไหม
คงไม่ได้ ใช่ครับ
ขออนุญาตนั่งนะฮะพวงมาลัยเนี่ยเหมือน NV เลย NV เดิมเนี่ย
น่าจะเป็นของเดิมมันนะพี่นะ
คอนโซลเนี่ยคล้ายๆกันเลยแค่กลับข้างกันเนี่ย
ใช่มันกลับฝั่งเนี่ย
เนี่ยเอ้ยแต่อ๋อด้ามเกียร์ไม่เหมือนด้ามเกียร์เป็น
กลับฝั่ง
เนี่ยผมว่ามันคล้ายกันเลยแค่กลับข้างไป
แค่กลับข้างเลย
แต่ว่า feeling มันก็ได้อยู่นะมีอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนแน่ๆเนี่ยไมค์
ใช่
เป็นไมค์ขาวแล้วก็ความเร็วบอกเป็นไมล์
เป็นใหม่
ไม่ใช่เป็นกิโลเมตรเพราะฝั่งนู้นเขาใช้เป็นไมล์กันถูกป่ะเดิมทุกอย่างเลยนะเนี่ยภายในขออนุญาตนะฮะโอ้แต่ยังสภาพดีอยู่เลยนะอันนี้คือสวิตช์เอียง
ใช่ครับ น่าจะ
อ๋อกระจกไฟฟ้าเขาย้ายมาอยู่นี่อ๋อนี่ไงคล้ายๆกันเลยคุณคล้ายๆ
กระจกไฟฟ้าพี่
NV ผมเลย
ใช่ครับ
คล้ายๆกันเลยนี่ตรงนี้มีเพจมีอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยนี่ไงอ๋อเนี่ยเครื่องเดิมเป็น GA16 DE
อ่า
1,500นี่เพจนี้เฟี้ยวเนี่ยยังมีอยู่เนี่ยกระจกก็ของเดิมใช่ไหม
เดิมพี่
เออมีตานิสสันอยู่เลยเนี่ย
มันมี number อยู่นี่ด้วยนะ
นี่มีเพจมีอะไรพวกเนี้ยจะบิ้วจะอะไรไหมหรือว่าเอาสภาพนี้แหละ
เดี๋ยวรออารมณ์ก่อน
เราอารมณ์ก่อนมันก็มีให้เล่นเยอะจะแบบตรงรุ่นหรือจะข้ามไปพวกตัวนอกหรือว่าจะเป็นแบบ
ใช่ แต่ก็อยากคงแบบว่า
ตระกูลนิสสันก็มีแบบผมว่าอย่างนี้ก็ได้ดีนะมันได้อารมณ์ดีอะคือมันเท่ตรงที่มันเป็นขับซ้ายกับคูเป้มาแล้วอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่าที่เขาบอกว่าเปลี่ยนตอนที่ยังเป็นเครื่องเดิมอะขับใช้มั้งไหมหรือว่าเป็นไงมั่งตอนขับ GA16
มันก็แรงระดับหนึ่ง
พอตีนไหมเพราะเราขับรถซิ่งอยู่แล้ว
ไม่ไอคนนี้ไม่กล้าขับเร็วพี่กลัวตูมมันก็ดีอ่ะแต่มันรู้สึกว่าถ้ามันพังแล้วมันจะน่าจะเหนื่อยเลยคิดว่า พอจะหาเครื่องเปลี่ยนแล้วแหละ
ใช้อยู่นานไหมครับตอนนั้นที่เป็นเครื่องเดิม
แป๊บแป๊บเดียวพี่ใช่
แป๊บเดียวคือแบบเปลี่ยนเครื่องดีกว่า
ไม่แป๊บแป๊บจอดเลยพี่แต่
แป๊บเดียว ก็ไม่ก็ที่ถามเพราะว่าไหนๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแบบทำไมถึงแบบเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างนี้ไง
ไปเจอในกลุ่มเขาลงขายไว้ผมก็เลยไปซื้อมา
อันนี้เป็นรหัสอะไรเอ่ย
SR20VVL ครับ
VVL มันติดรถอะไร
ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่
Sunny ป่ะ
น่าจะพวก Sunny แหละพี่
อันนี้ 2,000 ใช่ไหม
2,000ครับออโต้ออโต้
ก็ เป็นออโต้แล้วมันวางอ่ะวางได้เลยป่ะต้องมีแปลงมีอะไรไหม
ได้เลยพี่เปลี่ยนเพลาเปลี่ยนดุมเสร็จเลยเหมือนร้อยน็อตทุกอย่างเลยพี่ง่าย
เพราะว่ามันไม่ได้ข้ามค่าย
ใช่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 
แล้วก็แบบไม่ได้แบบเปลี่ยนแบบข้ามสายพันธุ์อะไรขนาดนั้นก็ยังอยู่ในตระกูลนิสสันแค่แบบซีซีมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องเดิมที่มันคนละรุ่นกันแค่นั้นเอง
แต่ง่ายวางง่ายมาก
ประมาณเท่าไหร่อันนี้ถามส่วนตัว <laughs> เผื่อไอ้คันแดงที่จอดอยู่ข้างหน้าจะ
ผมวางงบน่าประมาณ50,000พี่คันนี้ใช่ใช่วางเองนะใช่
รวมเครื่อง เรามาเอง
สายไฟเครื่องทุกอย่าง
แล้วเคยทำมาก่อนไหมนิสสันไม่เคยเพราะเราจับแต่
ไม่เคย ไม่เคย
L จับแต่
ใช่พี่
K
ใช่
Honda พูดง่ายๆ
ก็ถามเขาถามคนโน้นมั่งคนนี้มั่งนี่
อันไหนที่มัน ติดมากสุดหมายถึงว่าแบบสมมุติว่าถ้าเราไม่เคยทำตรงเนี้ยนิสสันมันมีแบบดัดแก้ไขเองหรืออะไรเองอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีพี่มันแทบจะตรงรุ่นเลยนะเหมือนก็เอาอันโน้นอันนี้
ก็คือเหมือนแบบงานช่างทั่วไปเลย
ใช่มายำใส่ยำใส่มันก็ติดเลยพี่
ไม่ได้มี ติดเลย
ขับได้เลยใช่
อ่าฮะ
แค่ไปทำหม้อน้ำเพิ่มแก้หม้อน้ำใหม่
แล้วก็เป็น auto เหมือนกันจากเครื่องเดิมการเก่าก็ auto แล้วเป็นไงบ้างครับ
ออโต้ ออโต้พี่
feeling
ขับดีพี่แรง
แรงขึ้นเลย
ใช่
เห็นชัดเลย
เห็นชัดพี่
เราไม่เปลี่ยนเป็นธรรมดาเลยตอนนั้น
ผมกลัวสับ สับ
<laughs> เออใช่
แต่อย่างเงี้ย
ใช่
กลายเป็นอย่างเงี้ย
พอมันขับซ้ายใช่ป่ะ
มันจะยังไงอะพี่
พอมันปกติเรา
อะไรยังไงอะ
จะใช้มือซ้ายเข้าเกียร์ถูกป่ะอันนี้เราต้องเออว่ะเออนะใช่ใช่
ใช่ แล้วผมจะต้องไปแปลงยังไงเอาฝั่งคลัตช์ฝั่งอะไรโหมันจะกลายเป็นมันเป็นมั่วอะไรไงพี่ก็
อันนั้นจะงานใหญ่แล้วอันนั้นจะงาน
ใช่ อันนี้ก็ยากแล้ว
อันนั้นจะ feel รถแข่งแล้ว <laughs> แบบว่า
เสียดายรถอะดิ
แบบว่าถ้าเกิดต้องไปแปลงเกียร์ธรรมดาไอ้ที่กูต้องแปลงนู่นนี่นั่นหรือเปล่าให้มันให้ตำแหน่งมันแบบซึ่งโดยปกติอะแน่นอนน่าจะชอบเกียร์ธรรมดามากกว่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ก็ชอบพี่มันก็จะง่าย
แต่นี้มันไม่ได้ไปแข่งไปนะเอาแบบขี่เล่นๆงั้นแอบถามนิดนึงเคยแบบถ้าเกิดจะเอาไป
ไม่ไม่
modify อะไรอย่างเงี้ยนิสสันอะตะพูนเคยแบบลองศึกษาหรือแบบลองคิดจะ
เคยลองทำถามเข้ามาพี่มันก็ผมว่างบมันน่าจะบานปลายกว่าเคนะถ้าทำอ่ะ
เหรอเอาพูดได้ง่ายอะสมมติได้มา 2,000 เหมือนกันอะถ้าเทียบกับ K20 เงี้ย
โอ้พี่ผมใส่24เลย
K แรงกว่าเยอะ
ใช่ แรงกว่าเยอะเลยอันนี้จะได้400นี่น่าจะเหนื่อยแต่หาเลยนะมันได้ง่ายสุด
นั่ง
ง่ายสุดพี่
เพราะเราผ่านมาอยู่แล้วใช่ไหม
มันยังพอมีอะไรอยู่พี่อันนี้อะไรหายากนะผมว่าอะไรเขาหายากนะ
ไม่แน่นะเผื่อแบบว่าเบื่อนี่แล้วอยู่ๆมาโผล่ K นี่ K ออโต้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบจะเห็นคันนี้ไปวิ่งเดี๋ยวเนี่ยทำเป็นในนี่ขนาดคันนู้นเนี่ยคุณยังเอา L ยัดเลย
เออจริงพี่ ขับรถแม่งก็ตำนานไปเลยนะ
คุณยังเอา L Turbo ยัดเลยถ้างั้นแบบโหอันนี้จะเป็น K คันนึงแบบกลายเป็นคุณสร้างสีสันที่นิสสันเลยนะ
หรือถ้าเป็น K เป็น L ดีวะก็ตอนที่เป็น
แอบคิด
GA อะพี่โช้คมันสูงกว่านี้แต่พอวางนี้ไปอะดูเลยสุดสุดไปเลยอะรถ
ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วคันนี้ขับได้สบาย
เสร็จหมดแล้วพี่ขับได้ครับ
แต่ว่าแค่ไม่ค่อยได้ขับแค่นั้นรถอย่างนี้ต้องเอาออกไปโชว์นะ
ไม่มีเวลาเลยพี่
ก็คือจบแล้วเรื่องเครื่องประมาณนี้พอไม่ได้เปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาก็เป็นเกียร์ออโต้เพราะตามอย่างที่เขาบอกพอมันขับซ้ายก็นะอย่างที่รู้กัน
จบหมดแล้วครับ ใช่ครับ
อันเนี้ยมันติดมาเลยปะ
อันนี้มากับรถเลยครับพี่
มากับรถเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันกดลงได้ปะเนี่ย
น่ากดได้นะ
กลัวพังจัง
โอ้
ไม่เอาลงดีกว่าแต่ว่าไม่เคยเอาลงแค่
ไม่เคยเลยพี่
ไม่เคยเอาลงแค่
มันเป็นเสาอากาศเท่ดี
ผมก็ว่าทำไมมันขึ้นอยู่ตลอดแล้วเมื่อกี้บอกว่าพอใส่ SR แล้วตำแหน่งรถมัน
มันเตี้ยแล้วใช่รถมันเตี้ยลงเลยพี่
ช่วงลงช่วงล่างกระพูนแปลงใส่ของอะไรไหมเป็นของ
ข้างหน้าเป็น Sunny พี่ Sunny
ใส่ตรงไหนมั่ง
คอม้าปีกนกหมดเลย
นะฮะหมดเลย
ยกชุดมาเลย
ด้วยความที่เปลี่ยนเครื่องมันเลยต้องใส่ตามเครื่องมันหรือเปล่าหรือว่า
ผมว่าน่าจะใช่นะ
อันนี้คือมันติด fitment สวยมากเลยนะเนี่ย
อุ้ยใช่เหรอพี่แต่ขับได้นะ
ขับได้ใช่อันนี้คือลองอะไรปะเนี่ยไม่ได้ลองเลยใช่ปะ
ไม่ลองพี่
ตั้งใจให้มันจะเตี้ยอย่างนี้ป่ะหรือว่าด้วยทรงรถมันบังคับใช่
ไม่ น้ำหนักเครื่องมันบังคับลงมาพี่ตอนแรกมันสูงมันล้อหลังอะ
อันนี้เป็น strut
อ๋อไม่ใช่พี่เป็นโช้คใช่โช้คทำมาพี่
เป็นโช้ค ล้อมันสเปคเท่าไหร่อะไรยังไงแต่คุณ
น่าจะเป็นล้อ6 ครึ่งพี่
ยาง195 50ติดปะเลี้ยวสุดอ่ะ
ก็มีแค่ติดไอ้นั่นหน่อยหนึ่งไอ้บางใช่ใช่
นี่ใช่ไหมไอ้พลาสติกใช่ป่ะ มันสูงกว่านี้ได้ไหม
สูงกว่านี้ได้
แต่ผมว่าตรงเนี้ยสวย
โอ้ใช่เหรอแต่ขับได้นะ
ไม่รู้ดิ
ขับได้เลย
เนี่ยข้างหลังมันยังเหลือหน่อยไง
นั่นแหละที่มันเป็นเหมือนข้างหลังแล้วพี่
แล้วข้างหลังอะครับข้างหลังแปลงอะไรไหมช่วงลงช่วงล่างอะไร
ข้างหลังเอาดิสหลังมาใส่เฉย
ดิสของอะไรอ่ะ
ตันนิ่งนี่แหละพี่
แล้วรถเป็นดิสอยู่แล้ว
รถเป็นดำประมาณเป็นดำพี่ดำมันรั่วผมก็เลยซื้อดิสมาใส่
เป็นดำมา แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยพี่คันน็อตใส่เลย
แล้วโช้คหลังอ่ะ
เหมือนกันพี่ทำเอา
เป็นโช้คเดิมไม่ใช่สตัดอะไร
เดิม ไม่ใช่
ข้างบนไอ้ข้างหลังมันจะเหลือพื้นที่อยู่หน่อย
ตอนแรกข้างหน้าก็เป็นเหมือนข้างหลังพี่
อ้าวเหรอ
มันจะเข้าไปข้างในแต่พอเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรมันเข้าเละเทะเลย
ตำแหน่งมันบังคับเป็นอย่างนั้นเลย
ผมว่ามันเหมือนทางออกมาหน่อยพี่
ล้อก็สเปคเข้ากันหล่อมาก
อะไรเก็บใส่พี่
ลำโพงใช้ได้ไหมเนี่ยคุณ
น่าจะได้โคตรเก่าอ่ะ
ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ยสบายมาก
ที่ว่าไปวางมาแล้วอะไรอย่างนี้
นี่ไง
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ไอ้เบิ้ลเดินเหรอ
ดึงเลย
ชอบเร่งเครื่องเหรอ เนี่ย
อันนี้คือเดิมหมดทุกอย่างยกเชียงกงมายังไงอย่างนั้นเลย
เดิมพี่ ใช่พี่
ท่ออ่ะท่อทำป่ะ
ท่อทำใส่ปลายท่อ
มันต้องเดินกี่นิ้วอย่างเงี้ย
ผมเดิน2 นิ้วไว้เฉย
2 นิ้ว
ไม่ได้เอาอะไรมากมาย
ถ้าเทียบกับ GA อันไหนกินกว่า
ผมว่านี่กินกว่าพี่
อันนั้นก็หัวฉีดเหมือนกันด้วย
เพราะฉีดพี่ไม่รู้ว่าเราทำไม่ครบระบบมันหรือเปล่าเป็นตรงเซ็นเซอร์อะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ด้วยความที่รถไม่ค่อยได้ขับก็เลยยอมมันจะกินกระทั่งมันเราไม่ได้แบบวิ่งทางไกลเลยขนาดนั้น
ก็จอด สไลด์
เอาจริงปกติเวลาผมไม่ถ่ายคลิปคนอื่นอ่ะผมไม่ค่อยจะนั่งรถเขาเท่าไหร่แต่ขอ
นั่งได้นะ
ผมหน่อยได้ไหมผมอยากได้
ได้
feel แบบนั่งรถขับซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ได้
แล้วคือถ้าขับซ้ายอ่ะเราจะนึกถึงพวกรถเมกันรถอะไรพวกนั้นไงแต่นี่มันคือรถทรงบ้านๆแต่เป็นขับซ้ายอย่างเงี้ย
พี่จะลองขับไหม ได้
แล้วขอไปนั่งลอง feel หน่อยนะแต่ให้ตะพูนขับนี่แหละลอง feel ดูลอง
ได้เลย ได้เลยครับ
feel ดูโอเคปะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปลองนั่งรถขับซ้ายกันที่ไม่ใช่รถอเมริกันนี่นิสสันเซนทราบ้านๆ เฮ้ยแต่มือเปิดไม่เหมือน NV
ใช่
มือเปิดมันพอจับแล้วไม่ใช่อ่ะ มันเปิดเข้าหาตัว เดี๋ยวเราไปลองกัน ตำแหน่งมันแปลกจริงว่ะเราพูด
เบอร์เวอร์เนี่ย
<laughs> นี่สีแดงเหมือนกันแต่รถเขาเท่กว่าเยอะเลยว่ะนี่ผมต้องดูให้ใช่ไหมเนี่ยออกมา
นิ่มมาเลย
รถเขาไม่ได้ติดฟิล์มมาใช่ไหมหรือว่าตะปูนมาลอกออก
ใช่พี่ ไม่มีพี่
โหแอร์เย็น เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เออว่ะ
ต้องยิงเส้นใครเส้นมัน
โหแต่ท่อไม่ดังนะท่อแบบ
ไม่
จะทำอะไรกับคันนี้อีกไหมนะตอนเนี้ย
จะทำช่วงล่างให้มันขับง่ายกว่านี้ครับพี่
ตอนนี้มันคือ
มันเตี้ย
ยันเตี้ยไปเราไม่ใช่สายรถเตี้ยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็นิ่มนะ
<laughs>
นี่ครับ
ดูตำแหน่งเกียร์ ครับ เคยแบบซัดคันนี้บ้างยังแบบ
ไม่เคยเลย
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 สักหน่อยก็ไม่เคยอ่ะเนี่ยหน้าเส้นหน้าอูเนี้ย
ไม่เคยเลยพี่
100ถึงไหมเนี่ยเหยียบเนี่ย
อ๋อเคยถ้าอยู่ข้างนอกเคยได้120อยู่พี่
120
ใช่ก็คือขับหลายๆแต่ไม่เคยแบบซัดอะไรเลย
แบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นไม่เคย
ใช่ครับ
เออว่ะเฮ้ย มิติมันแปลกดีว่ะ
มันก็จะเบอร์นะพี่นะ
<laughs> ซ้อมไว้อะซ้อมไว้เผื่อแบบมีรถอเมริกันนะครับ
โอ้
แต่ด้วยละเขาเรียกอะไรอะรถแบบนี้แล้วเป็นขับซ้ายมันก็โอเคแล้ว
มันไม่ได้แพงพี่
มันเท่ไปในตัวแล้วอะ สบายเลยอะ ใช้งานสภาพนี้รถเสียงไม่ดัง
ท่อเหมือนรถที่เลยอะ ทรงเหมือนแบบสปูนหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วด้วยความที่ผมนั่งอยู่เนี้ยเมื่อกี้ผมทำอะไรว่าผมมองกระจกมองหลังไอ้เหี้ยด้วยความที่ตำแหน่งอยู่ตรงเนี้ยผมมองกระจกมองหลังอ้าวไอ้เหี้ยไม่กูไม่ได้ขับนี่หว่า นี่คือเส้นที่เอาไว้ลองรถของเราเลยวะ
ผมเปล่าก็มันโล่ง
เดี๋ยวจะมาลองขับซ้ายดูนะฮะเอาไม่ต้องออกถนนใหญ่นะ ผมไอ้เหี้ยแค่ตำแหน่งตีนก็ไม่ใช่แล้วอะ เฮ้ยกระจกไม่ใช่เลยอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่แต่ผมไม่เคยนั่งเลยพี่
ตอนเนี้ยใหม่ทั้งคู่เพราะปกติตะปูนก็ขับใช่ป่ะ
ผมขับ ใช่พี่
แล้วไปมานั่งขวาใช่ป่ะ
เออแต่มันเหวอจริงนะ
จะถึงอู่ไหมเนี่ยอันนี้คือไมค์ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดพี่
ความร้อนน้ำมัน
วันรอบไม่มี
ผมขอเหยียบได้ไหม
เหยียบเลย
เหยียบแบบคิกดาวอ่ะ
ได้ข้างหน้ามีลูกโดดพี่เหยียบเลย
ไอ้เหี้ย
ก็ดึงดีนะ
นี่เจ้าของรถเขายังไม่เคยขับขนาดนี้เลย
เออสบาย
ติดปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ติดเลย
โอ้โหไม่ติดอะไรล่ะไม่ติดอะไรล่ะดังคึดมันต่ำช่วงหน้านะไอ้เนี่ยมันเหมือน
ใช่
NV หรอมั้ง ถึงอู่ไหมเนี่ย
ถึงดิโอ้สบาย
เอาแค่สั้นๆพอนะเฮ้ยแต่ไว้เดี๋ยวถ้า GA มันพังเดี๋ยวผมมาให้ลำพูนวาง SR ให้ดีกว่า
สบายมากพี่ผมรู้แล้วว่าทำยังไง
ไฟเลี้ยวอ่ะ
ฝั่งซ้ายพี่
ไอ้เหี้ยได้ไงไอ้เหี้ยเหมือนหัดขับรถใหม่เลยว่ะ
ไม่ใช่เออ ใช่
นี่เมื่อกี้ผมตบไปฝั่งนี้ไปแล้วเนี่ยลืม
ปกติพี่อารมณ์มันขับรถยุโรปอ่ะ
ไปว่ะ
โอ้รถพี่สวยนะ NV เนี่ย แวน เป็นงานเลยนะ
ตำแหน่ง เปลี่ยนหมดทุกอย่างจริง แอร์ ไปจอดรถไว้นี่เดี๋ยววางให้ได้ผมเลย <laughs> โดนตะพูนป้ายยาวอ่ะ อย่างแรกขอบคุณกันครับที่ให้ลองเมื่อกี้ได้
เช่นกันครับ
feel แบบขับซ้ายที่ไม่ใช่เมกันซ้อมไว้เผื่อมีรถเมกันขับ
ผมก็เหวอนะพี่
<laughs> ใช่ป่ะ
เหวอนะ
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนขับ
ใช่
แล้วพอมานั่งแต่
ไปนั่งฝั่งคนขับพี่
นั่งฝั่งขวาใช่
ใช่มันก็เหวอเหวอนะ
เหมือนที่ผมบอกตอนไปครั้งแรกพอนั่งฝั่งขวาเราเผลอมองกระจกหลัง
ใช่มันก็เหวอใช่พี่
เราคิดว่าเราเป็นคนขับ มันก็แอบแบบถ้าออกถนนใหญ่น่าจะบันเทิงกว่านี้เพราะว่าถ้าขวาเรามันก็จะไปกินเลนชาวบ้านเขาเราก็จะขับแต่ซ้ายเราจะดูซ้ายเป็นหลักแต่ว่าคันเนี้ยจบไปอย่างที่บอกครับเป็นรถผมเรียกว่าเป็นรถแรงหนึ่งคันรุ่นเนี้ยมีอีกหรือเปล่าลืมถามว่าพูนเคยเห็นรุ่นนี้ในบ้านเราบ้างยังแบบคันเป็นๆอ่ะ
ใช่ใช่ต้อง ใช่ อันนั้นไม่เห็นแต่มีคนส่งให้ดูมีอีกคันหนึ่ง
ไม่เห็น มีรูปยืนยันได้ว่ามีอยู่จริงๆ
ใช่ มีใช่สีดำ
กี่คัน
หนึ่งคัน
คันหนึ่ง
ใช่
สีดำ
สีดำ
เป็นตรงไหนรถธรรมดารถบ้าน
แบบนี้แต่เป็นธรรมดาบ้านๆเลย
ไม่ได้โหลดไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรหรือว่าถ้าใครเห็นเคยมีลองคอมเมนต์มาโพสต์รูปบอกกันได้นะแต่เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยคันนี้คันเดียวไม่เคยเห็นจริงๆขับซ้ายคูเป้บ้านเรานะครับผม
ไม่ไม่เลย อ่า ใช่
แต่ว่าอย่างที่บอกตะพูนไม่ได้ทำคันนี้เป็นคันที่2ที่เป็นนิสสันจริงๆเขามีคันแรกตอนนั้นเป็นคันแรกด้วยหรือเปล่าของนิสสัน
ใช่พี่
ของ NV แล้วก็ จับวางเครื่อง L คันนั้นคือซิ่งเต็มระบบเลย
600กว่าม้าเนี่ย
เย็ดเท่ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่จะเป็นรถบ้านไปแล้วพี่
ยังอยู่ในรถบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเขาจอดซุ่มอยู่ตรงนู้นไป นี่ครับคันนี้อดีตเคยแรง
ตำนานเนี่ยผมเคยวิ่งคู่กับ R35 มาแล้วนะ
งาน Midnight คลองห้าวันนั้นเชื่อไหมผมอยู่
<laughs> ใช่
แต่ตอนนั้นผมน่าจะยังไม่มี NV มั้งแต่ผมเห็นแล้วแหละเชื่อตะพูนแม่งเอาอ่ะแต่ตอนนั้นเป็นเทอร์โบและตอนนี้เป็น L
ตอน เป็น NA เดิมๆเกียร์ธรรมดา
คือเครื่องเดียวกันหรือว่ายกเครื่องใหม่เลย
เครื่องตัวใหม่พี่
เครื่องตัวใหม่เลยและเครื่องอันนั้นอ่ะ
ใช่ พังไปแล้วพี่
พังไปแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้มันไม่มีฝาค้ำใช่ไหม
ไม่มีพี่อันนี้แหละที่ทำหัวผมแตกนี่แหละ
<laughs> เหรอไอตอนนั้นที่เริ่มคันนี้ทำนิสสันไม่เป็นหรือเราอยากจะลองของแปลกทำไมถึงเอา
คือ
L มาลงเทอร์โบ
ผมซื้อรถมา ซื้อมาวิ่งอะไรเลยพี่แล้วมันมีเครื่องรถแข่งที่ถอดออกอ่ะมันเหลืออยู่ผมก็เลยยกมาใส่
ลองวิ่งหรือยังตอนนั้นอะตอนเครื่อง
ลองวิ่งลองขับแล้วพี่ก็ขับดีขับไปบุรีรัมย์ไปหลายๆที่ขับดี
โอเคแต่ด้วยเราทำตรงนี้อยู่
ก็เลยอยากลอง
หาอะไรเล่น
พอยกใส่นี้แม่งก็มันดีเว้ย รถจากที่ขับแบบดีอยู่แล้วก็คือดีขึ้นอีกน้ำหนักเครื่องมันเบากว่าเครื่องเดิมพี่
อ๋อน้ำหนักเครื่อง แล้วถ้าตัว body อ่ะ
อันนี้เบากว่าพี่ไม่
เบากว่า Jazz brio
เบา กว่าเคยวิ่ง11.6
แต่ตอนนั้นคือเป็น
เทอร์โบพี่
ขับเล่นตั้งใจเอาว่าขับเล่นไม่ได้จะแข่งจริงจัง
ขับเล่นมีแอร์ ไม่
street ซิ่งซิ่งวิ่ง midnight
ใช่พี่นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ทรงนั้นอยู่นานไหมผมว่าก็สักพักเลยไหมที่เป็นเทอร์โบอ่ะ
นานพี่นาน
ก็แอบจริงจังเหมือนกันนะตอนนั้นอ่ะคือแบบ
ก็เล่นไปเรื่อยพี่
คือทุ่มเต็มตัวเหมือนกันนะตอนนั้นคือแบบว่า
ก็มีคนมาท้าแข่งอะอะไรนั้นอะ
แล้วได้ไปแข่งเลยครับ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปแต่ว่าคือขึ้น dyno test จริงจัง
ใช่
600 ม้าสุดยังตอนนั้น
ก็เกือบสุดของเครื่องที่เราทำไม่ได้เยอะนะสุดเลย
ตัวในเครื่องมันมีอะไรบ้างครับที่เป็น
ก็มีลูกมีก้านมีคือปกติก็คือเหมือน
เหมือน step ทำแจ๊สเลยแค่เปลี่ยน body อ่ะแค่นั้นแหละ
ผมว่า body นี้ก็ใช้ได้นะ
เอาเรื่องเลยนะที่ผมเห็นวิ่งวันนั้นอ่ะแล้วมันปลดประจำการหรือยังไงครับมันเลยมาอยู่ท่านี้ครับ
ก็ตรง ก็ปลดประจำการนะพี่ก็เลยทำเป็นเครื่อง
อ่าฮะ
L15 เกียร์ธรรมดาคันนี้ remap ได้เลยนะเพราะทุกอย่างมาครบกล่องแผงฟิล
แล้วอย่างนี้มันแปลงเยอะไหมจาก GA มาเป็น L อย่างเงี้ย
ไม่เยอะพี่เอาแท่นเครื่องลงใส่ได้เลยเหมือนแค่ทำเพลาใหม่แค่นี้คอม้าแจ๊สโชคแจ๊ส
ก็คือพอเป็นเครื่องอะไรก็ยกช่วงหน้าของอันนั้นมาใส่
มันก็คือแจ๊สคันหนึ่งไงตอนนี้แต่แค่เราไม่ได้เก็บให้มันสวยงามมากมาย
ครับแล้วคันนี้โมอะไรไหมหรือว่าเครื่องเดิมๆเลย
เดิมๆ remap เนี่ย
ประมาณเท่าไหร่
100กว่าม้า
แรงม้า 100 กว่าม้าแต่ก็ขับสนุกแล้ว
ใช่ ก็ไว้ให้น้องขับกับอ่างทองอะไรเงี้ย
คันนี้ยังใช้อยู่
ใช้ทุกอาทิตย์พี่
แต่จอดในสุดเลยนะ <laughs> ตอนแรกเห็นว่าจอดข้างในนึกว่าแบบปลดประจำการแบบไม่ใช้อะไรเลยยังใช้อยู่
ใช้อยู่ครับใช้อาทิตย์ละครั้ง
นะฮะแล้วงบประมาณอะ L เดิมๆยกไอเต็มที่ก็ remap กล่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เทอร์โบอย่างเงี้ยประมาณงบประมาณคร่าวๆ
ครับ 7-8 หมื่นนี่
7-8 หมื่น
ใช่ครับรวมหมดเลยรวมแบบคือเสร็จขับได้เลยอะก็แล้วแต่ลูกค้า
ก็คือจะออกมาท่านี้แหละ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ช่วงล่างอะไรที่ต้องอันนี้หมดแล้วประมาณนี้
ใช่ครับ แต่ขับดีนะผมว่ามันขับดีนะ
ผมว่าด้วยความที่เครื่องมันใหม่กว่าด้วย
อ่าใช่
เทคโนโลยีอะไรมันใหม่กว่าแต่ตัว
ประหยัดประหยัดกว่า
ประหยัดเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ประหยัดกว่าพี่
เหมือนขับแจ๊สในร่าง NV
คือผมชอบกระบะแต่ผมไม่ชอบเบนซินเอ้ยไม่ชอบดีเซล
อ่าฮะไม่ชอบดีเซล
ก็เลยเป็นท่านี้
มาท่านี้
แค่นั้นเองพี่
ว่ะ ดูดิมาอู่เนี้ยจริงๆเขามาเสพ Honda กันกูมาเสพนิสสันแล้วแบบเป็นมีให้เลือก2 choice เลยนะอันนู้น SR VV อันนี้ L15 ก็คือคนละ feel อ่ะถามแบบรับไหมรับงานไหมสมมติว่าแบบคนดูอยู่แต่ละขับแจ๊สในร่าง NV
ก็รับครับถ้าคุยกันรู้เรื่องนะ
รับ <laughs> ถ้าคุยกันรู้เรื่อง
ใช่
แต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่งานหลักเขางานหลักเขาพวกนู้น
ใช่
Honda พวกอะไรอย่างนั้น
ใช่
มันนั้นก็คือร่างนี้เลยตรงนี้
คันนี้เลยพี่สีแห้งๆซีดๆเลยพี่ใช่
อย่างนี้เลย คือรถวิ่งอะไรเลยแหละรถวิ่งอะไรเลยแหละดูแบบโอ้โหสภาพแต่นี่เขายังใช้งานอยู่นะเนี่ย
จริง ข้างในไม่สวยเท่าไหร่พี่
โอ้โหนี่ภายในนี่พวงมาลัยแจ๊ส
จะทั้งคัน
เฮียรถอะไรของแท้ว่ะ
ไม่ได้เก็บแล้ว
รถช่างของแท้ว่ะไอตอนที่วิ่งเทอร์โบก็ท่านี้
อ่าใช่พี่ประมาณนี้
ภายในอะไร
มันลื้อไงตอนนั้นน่ะผมใส่โลบาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ยรถช่างจริงคนวิ่งอะไรจริง
แต่แอร์เย็นแอร์เย็นเจี๊ยบ
ดิบๆมันๆแต่ใช้งานได้รถช่างน้องที่ทำอยู่ใช่ไหมคือคนนั้นใช่ไหมที่ใช้อยู่
อ่าใช่ให้น้องชายผม
ไปกลับอ่างทอง ก็วันนี้นะครับพามาอู่ตะพูนลั่นทุ่งนะฮะอย่างที่บอกครับอู่ Honda แต่เราไม่ได้มาเสพ Honda ครับวันนี้พามาเสพของ rare ของนิสสันขอบคุณตะพูนอีกรอบครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
รับทำนิสสันไหมครับถามตรงๆเลย
จริงไม่ได้รับทำ
ไม่ได้ทำ
ใช่
ที่เห็นนี่คือเสพส่วนตัวล้วนๆ
ใช่ส่วนตัวพี่
อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆอย่างที่บอกเราทำอยู่
ใช่ครับ
Honda อยู่ทำแจ๊สแล้วตอนนี้ยังรับงานอยู่ไหมครับอะไรยังไง
ฮอนด้าพี่ ก็เรื่อยๆพี่
แล้วงานแข่งอะครับ
งานแข่งก็ถ้าคันงานไหน
มีเมื่อไหร่
เราก็ไปพี่
พร้อมออกมาเลยตอนนี้มีคันไหนบ้างที่แบบเป็นรถแข่งที่แบบพร้อมสตาร์ทชึ่งไปเลย
มีคันเขียวกับคันเหลืองก็พร้อมพร้อมอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อย่างคันนั้นคือขับ 4 ขับ 4อันนี้ก็
นะครับ 4K ครับ 4ครับ
L Turbo
ใช่ครับ
อันนี้คือคันที่วิ่งอยู่ประจำปะ
ใช่ครับ
ก็หลักๆเป็น2คันนี้แทน
ใช่ครับ
ใครอยากทำรถ Honda Brio Jazz Honda รับหมด
รับหมดครับ
ก็ลองติดต่อมาแล้วกันที่ช่องทางไหนครับ
Facebook ผมเลยนะครับ
Facebook ชื่อว่า
ตาพูนะครับเขาพิมพ์ตาพูก็ขึ้นแล้วครับ
ตะพูน ภาษาไทยนะครับผมเมื่อกี้แอบคุยหลังไมค์เขาบอกว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่ามี
ภาษาไทยครับ
baby แล้ว
เบบีเบบี
<laughs> มี baby แล้วเพราะว่าชื่อเสียงเขานี่ซ่ามากครับโอเคแต่พอมี baby แล้วก็
ก็นิ่งๆหน่อย
ซ้อมมาเยอะไหมเอาจริงๆเยอะเลยใช่ไหมมันเป็นโดย
ใช่ครับ
auto โดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อัตโนมัติเลยครับ
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณตะพูนอีกรอบครับขอบคุณครับผม
พี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ไว้ชมกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปไหนวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ